กราบสวัสดีครับ ผมวายควันหอม วันนี้ท่านผู้ชมเราจะมารีวิวเจ้า rgv คันนี้กันนะครับ หลังจากมีคนขอมาตั้งคนหนึ่งไงตั้งคนหนึ่ง นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็คอนเทนต์ว่างเราก็จะมารีวิวเจ้า rgv กันดีกว่า จริงๆเนี่ย rgv เนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้วนะ เคยทำคลิปเกี่ยวกับเจ้า rgv ตัวนี้ไปแล้วนะครับ เมื่อนานมาแล้วในช่องลองไปค้นๆดูถ้าผมค้นเจอเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ตอน คลิปจบ นะครับเจ้า rgv นะครับมันเป็นรถ 150 ตัวเดียวในประเทศไทยที่ไม่มีหม้อน้ำนะครับ ในช่วงปีพ.ศ. 2528 นะครับเจ้า rgv เนี่ย ได้ถือกำเนิดขึ้นมาจากตระกูลซูซูกินะครับ ก็ในช่วงนั้นเนี่ย rgv ก็จะมีฉายานะครับจะมีฉายาของมันซึ่งเรียกติดปากกันว่าจรวดทางเรียบนะเคยได้ยินกันใช่ไหมจรวดทางเรียบจรวดทางเรียบเนี่ยจริงๆอ่ะ ชื่อของมันที่มันได้มาตรงเนี้ยมันไม่ได้มาโดยตรงจากความแรงนะมันไม่ได้มาจากความแรงของมันนะ มันได้อิทธิพลมาจากองค์การนาซาท่านผู้ชมใช่ได้ยินไม่ผิดในช่วงเวลาประมาณวันที่3 ตุลานะครับพ.ศ. 2528 นาซาเนี่ยได้ปล่อยกระสวยอวกาศแอตแลนติสขึ้นเป็นครั้งแรก นะแล้วมันเป็นช่วงเวลาพอดิบพอดีกับเจ้า rgv ที่ออกมานะครับเจ้า rgv ตัวแรกที่ออกมาเนี่ยมันใช้ชื่อว่า Suzuki rgv S S เดียว S เดียวจะเป็นตัวหน้าสั้น มันจะเป็นตัวหน้าสั้นนะครับแล้วก็ดำหน้าดำหลังทีนี้ก็จะมีตัวที่2ออกมาก็คือ rgv หน้ายาวใช้ชื่อว่า Suzuki rgv 2S หรือ SS นั่นแหละแล้วก็จะมีตัวสุดท้ายนะครับ Suzuki rgv 3S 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 ก็คือมันจะเป็น Suzuki rgv S ขีดแล้วก็อีก 2S ตามมาข้างหลังนะครับ แล้วชื่อตรงนี้ เนี่ยท่านผู้ชมเห็น 3S ตรงนี้ป่ะ ไอ้ 3S ตรงเนี้ย มันไม่ได้เกี่ยวกับรุ่นรถเลยนะมันไม่ได้เกี่ยวกับชื่อ rgv ที่ว่าจะเป็นตัวแรกใช่ไหมตัวแรกก็จะเป็น S เดียวตัวที่2จะเป็น 2S ตัวที่3ก็จะเป็น 3S ก็คือตัวเมกะโทนตัวสุดท้าย ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวเลยนะไม่ได้เกี่ยวกับชื่อว่า rgv S ตัวแรกหรือตัวที่2ตัวที่3นะ อันเนี้ยมันคือระบบส่งถ่าย ID ของ Suzuki rgv ตัวนี้เว้ย อ่ะนะครับเจ้า rgv เนี่ย มันก็เป็นรถคาร์ท 150cc รถสปอร์ต 150cc คันแรกของค่าย Suzuki ที่นำเข้ามาในไทยนะ ก็อย่างที่รู้กันนะผู้ชมมันมี cc อยู่ที่ 147 cc แต่ก็ปัดเป็น 150 นะครับมีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 26.5 แรงม้าในรอบ 9,000 รอบ 9,000 9,500 รอบนี่แหละนะครับโดยประมาณ สำหรับผมเนี่ยถือว่า มันค่อนข้างจะน้อยนะค่อนข้างจะน้อยท่านผู้ชมนะครับค่อนข้างจะน้อยสำหรับ rgv แต่ก็ ถึงจะเทียบว่าแรงม้าน้อยใน 26.5 แรงม้าเนี่ย ตอนที่มันออกมาตอนแรกท่านผู้ชมตอนแรกนะครับที่ออกมาเนี่ย ไม่มีใครกำราบ rgv ได้เลยนะครับแม้แต่ค่ายเดียวไม่มียกเว้น VR ที่ออกมาที่หลัง Suzuki เนี่ยก็ออก 150 มาในคลาสตอนนั้นเนี่ยที่มีคู่แข่งเห็นๆนะคู่แข่งเห็นๆของมันเนี่ย ก็จะมีไฟเตอร์ของ Honda Fighter 135 แล้วก็จะมี คาวาซากิ AR 125 รถหม้อน้ำตัวแรกในประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีตัวคือYamaha RXS 115 cc ถ้าเราดูดีๆแล้วเนี่ยเจ้า rgv ตัวเนี่ยมันจะมีความคล้ายคลึงกับรถที่ผมพร่ำออกมาเมื่อ 3 รุ่นที่แล้วนั่นก็คือไฟเหลี่ยมนะครับไฟเหลี่ยมอ่ะ RS ก็เหลี่ยม AR ก็เหลี่ยมถูกไหม ไฟเตอร์ก็เหลี่ยมแบบนี้นะครับจะมีรูปทรงที่คล้ายๆกันพูดง่ายๆว่าเจ้า rgv ตัวเนี้ยมันทำออกมาฆ่าเจ้า 3 ตัวนั่นเอง แล้วถามว่า rgv เนี่ยทำไมถึงแรงที่สุดทำไมไม่ใช่ DAT หรือว่าใช่ LS ที่ว่ามันแรงที่สุด คือไอ้เจ้าเนี่ยมันออกมาในปีพศ 2528 เว้ย ส่วน DAT กับ L เนี่ย DAT เนี่ยมันจะออกมาช่วงปีพศ 2530 นะครับมันจะออกมาหลัง rgv ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเจ้า rgv เนี่ย ก็เป็นรุ่นที่แรงที่สุดนะครับจรวดทางเรียบตำนานทางเรียบเลยใช่มันมีฉายาอื่นมันมีฉายาว่าจิโกโลเดียวทำไมถึงชื่อว่าจิโกโลเดียวคำเนี่ยมันเป็นชื่อเรียกติดปากท่านผู้ชมจิโกโลเดียว เพราะมันไม่มีหม้อน้ำไงมันเป็นรถ 150 ซีซีนะครับรถสปอร์ต 150 ซีซีที่ไม่มีหม้อน้ำเพราะมันไม่มีหม้อน้ำไงมันเลยได้แค่โลเดียวถ้ามันมีหม้อน้ำมันก็จะได้หลายโลกว่านี้นะครับ ก็คือว่ามันประมาณว่ามันไม่สามารถขี่แช่รอบสูงในระยะยาวได้นะครับในทางไกลๆยาวๆเนี่ยมันสู้เขาไม่ได้เพราะว่าโอกาสที่จะเสี่ยงลูกติดลูกเบรกไส้ทะลักเนี่ยมันเยอะกว่าชาวบ้านเพราะว่ามันระบายความร้อนด้วยลมนะครับมันเป็นหม้อลม มันเป็นหม้อลมเลยนะครับ rgv เนี่ยมันใช้ไฟที่ค่อนข้างจะเป็นรุ่นเก่ามากๆเลยนะมันค่อนข้างที่จะเป็นรุ่นเก่านะผมไม่เข้าใจนะว่าทำไมมันไม่พัฒนาเป็นไฟ 12 โวลต์ rgv นี่เป็นไฟ 6 โวลต์นะครับตั้งแต่ตัวแรกจนตัวสุดท้ายที่ผมไปเจอข้อมูลมานะตัวแรกตัวสุดท้ายเมกะโทนนี่ก็ 6 โวลต์แต่ว่า ใน 6 โวลต์อ่ะมันมีความพิเศษเว้ยความพิเศษของไฟมันเนี่ยก็คือไฟท้ายเนี่ยเขาบอกว่าไฟท้ายกับไฟหน้ามันจะปรับให้สว่างมากขึ้นก็คือไฟท้ายตรงนี้ซึ่งตอนกูขี่มามันก็ไม่ได้สว่างอะไรมากมายก็อาจจะเป็นผลมาจากรถมันเก่าด้วยนะครับแล้วยิ่งไฟหน้า เห็นแบบเนี้ยแม่งโคตรมัวเลยท่านผู้ชมตัดมองไม่เห็นเหลืองไปหมดเลยแต่ก็ไม่แน่นะตอนที่มันออกมาใหม่ๆมันอาจจะสว่างก็ได้นะครับเพราะว่าเขาโฆษณาว่าอย่างนั้นผมชอบความท็อปของ rgv มากๆเลย rgv เนี่ยความท็อปของมันที่ผมมองเนี่ยที่ผมมองเลยนะที่ผมมองหลักๆเนี่ยคือถังน้ำมันเว้ยไม่ได้มองรูปทรงไม่ได้มอง body เลยไม่มองเลย ผมมองถังน้ำมันของมันเจ้าถังน้ำมันตัวเนี้ยมันมีความพิเศษเว้ยยกเว้นตัวเมกะโทนตัวเดียวที่ ที่แบบปรับรูปลักษณ์ให้ดูเข้าสมัยทันสมัยกับชาวบ้าน ซึ่งถังมันมีความพิเศษยังไงเวลาเราเปิดถังมาเนี่ยปุ๊บ เราจะเจอ รูน้ำมันใช่ไหมครับเราจะเจอรูน้ำมัน และอีกรูข้างๆรูน้ำมันเนี่ย มันก็คือรู autolube เว้ยมันเป็นอะไรที่ผมชอบมากเลย เพราะว่า rgv เนี่ย รู autolube เนี่ยมันจะอยู่ที่เดียวกับถังเลยมันทำให้เราสามารถถอดกาบข้างโชว์ได้ โชว์กาบข้างเหมือนรถในสนามได้เลยนะครับเหมือนรถในสนามได้เลยแบบชอบมากเลยเนี่ยที่แม่งแกะตรงนี้ปุ๊บแล้วมันโล่งเลยมันโล่งมันไม่มีอะไรมันจะมีหม้อกรองโง่ๆอันหนึ่ง ส่วนมากยุคนั้นเนี่ยก็จะเน้นว่าเอาออกกันแล้วก็โชว์เนี่ยเปลือยนะครับแล้วตอนฝนตก ก็จอดกันเป็นแถว นะครับแล้วก็ระบบโช้คเนี่ยระบบโช้คของ rgv เนี่ย แทบจะไม่เหมือนชาวบ้านเลยนะเว้ยมันแทบจะไม่เหมือนชาวบ้านเลยนะถ้าเทียบรุ่นจริงๆแล้วเนี่ย เพราะว่า rgv นะครับมันยังใช้เป็นกระเดื่องมันไม่ใช่ใช้เป็นกระเดื่องมันใช้กระเดื่อง สวิงอาร์มเนี่ยจะเป็นกระเดื่องนะครับผมก็พยายามไปหาข้อมูลมา ก็มีคนในกลุ่ม rgv เนี่ยเขาบอกว่าโช้คที่เป็นกระเดื่องแบบเนี้ย มันช่วยซับแรงกระแทกแล้วก็การทรงตัวนะครับช่วยในการทรงตัวเพราะว่าหูยึดโช้คเนี่ยจะอยู่ต่ำนะครับจะอยู่ต่ำตรงนี้เลย ซึ่งถ้าเป็นแบบเนี่ยอยู่ตรงนี้นี่มันจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งถ้ามันเป็นรถปกติเนี่ยอย่างเช่น VR TZ KR SSR หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ได้โช้คกระเดื่องเนี่ยระยะหูโช้คเนี่ยไม่อยู่ตรงนี้หูล่างอยู่ตรงนี้ ไม่เห็นอีก หูล่างอยู่ตรงนี้ส่วนหูบนไปอยู่ข้างบนนะครับการที่เจ้าโช้คตัวเนี้ยมันอยู่ต่ำ ศูนย์ของมันเนี่ยอยู่ต่ำทำให้มันทรงตัวได้ดีเขาว่าอย่างนั้นนะเขาว่าอย่างนั้นนะถามว่าจริงไหมผมก็ว่าจริงนะเพราะว่าเวลาผมขี่เนี่ยเวลาขี่แล้วก็ เลี้ยวหรือซิกแซกอะไรเงี้ยคันเนี่ยมันค่อนข้างจะคล่องตัวมากท่านผู้ชมถ้าเทียบกับ LS แล้วนะถ้าเทียบกับ LS มันก็จะลอง LS เลยทีเดียวแต่ LS มันเกิดที่หลังเว้ย มันลอง LS นะครับเพราะว่าด้วยรูปทรงแล้วก็ body ของมันที่มันดูค่อนข้างจะเล็กจริงๆอ่ะมันไม่สมควรจะเป็นรถ150นะมันควรจะเป็นรถ125ซะมากกว่าเพราะว่า body ที่มันเล็กเว้ย ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เห็น body ที่มันเล็กไหมมันค่อนข้างจะเล็กมากๆเลยนะมันเล็กมากๆถ้าเราเทียบกับ TZR เนี่ยผู้ชมดูนะครับ เนี่ยถ้ามันเทียบกับ TZR เนี่ยเห็นไหมตั้งแต่ body โครงนะครับ body โครงแล้วก็ต่างๆใน TZR เนี่ย มันจะดูใหญ่กว่า rgv เยอะเลยทำให้ rgv เนี่ยมีความคล่องตัวมากกว่ารถรุ่นอื่นๆพอสมควรนะครับแต่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นรอง KR หรือเปล่าเพราะ KR มันเป็นตัวสุดท้ายใช่ไหม มันเป็นตัวสุดท้าย KR เนี่ยมันเป็นรถ 150 รุ่นหลังที่พัฒนาที่หลังที่ออกมาที่หลังทีแรกก็จะมี rgv ใช่ไหมที่เป็นรถ150 ใน Suzuki แล้วก็ตามมาด้วย VR เนี่ยก็เป็นรถ150 ตัวแรกในประเทศไทยนะครับและตามมาด้วย NSR ตาเหลี่ยม แล้วก็ตามมาด้วยคาวานั่นคือ KR นั่นเอง KR นี่ออกมาที่หลังเลยน่าจะได้เปรียบเขามากๆเลยแหละ เจ้า rgv นะครับเป็นรถ150 ที่ไม่มีวาล์วคุมไอเสีย ไม่มีวาล์วคุมไอเสียแล้วก็ไม่มีกล่องไฟ rgv ไม่มีกล่องไฟนะครับจะใช้เป็นคอยรวม ซึ่งระบบการทำงานเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงนะ การที่มันไม่มีกล่องไฟเนี่ยมันทำให้รถนะครับออกตัว ในรอบต้นดีนะครับออกตัวในรอบต้นดีเลยแล้วก็ทำให้รอบไม่ตัดด้วย rgv เนี่ยตอนแรกๆก็เป็นที่นิยมเว้ยพอ VR มันออกมาเนี่ยมันก็โดนฆ่าไปเลยโดนฆ่าเขาทิ้งหมกป่าไปเลยนะครับสู้ไม่ได้สิ่งที่ rgv สู้ได้ตอนนั้นก็คือราคาที่ต่ำกว่า VR อยู่ประมาณ 3,000 หรือ 5,000 นี่แหละผมไม่แน่นอนไอ้ตรงนี้ข้อมูลไม่แน่น นะครับแต่รู้ว่าตอน VR ออกมาเนี่ยแล้วก็พวก NSR คาวาออกมาเนี่ย ก็สิ่งที่ rgv เหลืออยู่ก็คือราคาที่ถูกลงกว่าชาวบ้าน ลีดเสื้อตัวเนี้ยมันทำให้รถต้นจัดเว้ยเหมือน RXZ แหละท่านผู้ชมเทียบง่ายๆก็เหมือน RXZ มันเป็นระบบจ่าย ID แบบ2ทิศทางใช่ท่านผู้ชมไม่ผิดมันเป็นแบบ2ทิศทางเว้ยทิศทางแรกที่มันลงไปก็คือตรงนี้ ลงไปตรงนี้ปุ๊บแล้วมันก็จะเข้าไปอยู่ในห้องแข้งนะครับจะเข้าไปอยู่ในห้องแข้งจะส่งตรง ID เนี่ยไปยังข้อเหวี่ยงเพื่อเลี้ยงข้อเหวี่ยงหรือก้านนี้ มันก็จะส่ง ID ผ่านตรงนี้ รูช่วงๆตรงนี้นะครับเพื่อลงมาตรงนี้ แล้วก็ดูดขึ้นไปมันเป็นระบบ ID 2 ทิศทางนะครับแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่นะ rgv ก็ยังมีปัญหานะครับก็คือว่าต่อให้ ID มันจะลงเยอะแค่ไหนเนี่ยเครื่องมันจะเย็นแค่ไหนโอกาสที่ลูกติดลูกเบรกหรือว่าก้านล็อกเนี่ยมันก็มีเพราะมันเป็นเสื้อลม นะครับแต่ผมเชื่อว่าเจ้า rgv เนี่ยมันก็สามารถสู้ใครๆได้นะสู้รถหม้อน้ำได้นะมันสู้ได้แน่นอนว่าท่านผู้ชมเพียงแค่ว่าเรายังหามันไม่เจอแค่นั้นเองเรายังหามันไม่เจอจุดที่ว่า มันทำให้ลูกติดลูกเบรกตรงนั้นน่ะหรือว่าเราจะไปแก้อาการที่องศาไฟอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือผมยังหาไม่เจอแต่สักวันผมต้องหามันจนเจอเอาที่แม่งแบบแม่งดันแช่คนอื่นเขาได้อะนั่นแหละ rgv นะครับในปัจจุบันนี้ก็มีราคาที่ค่อนข้างจะสูงสำหรับตัวรถนะ สำหรับตัวรถเลยมีราคาที่ค่อนข้างจะสูงผมเคยบอกไปเมื่อหลายคลิปที่แล้วแล้วว่า rgv มันมีราคาแพงตั้งแต่มันเริ่มต้นที่ 7,000 เลยมันเริ่มต้นที่ 7,000 แล้วก็สภาพกลางๆก็อยู่ที่หลักหมื่นนะครับอยู่ที่หลักหมื่นเลยซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างจะน่าตกใจสำหรับ suzuki rgv ตัวนี้นะ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมราคามันแพงนะแต่ว่าราคาอะไหล่เนี่ยเป็นอะไรที่ผมรับได้มากๆเลยเสื้อตัวหนึ่งเนี่ยเสื้อตัวหนึ่งไม่รู้ไซส์อะไรเสื้อฝาขายอยู่ในราคา700กว่าบาท750 บาทซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบถูกมากๆถูกมากๆเลยนะสำหรับ rgv สำหรับรถ150นะครับ แล้วก็ถามว่าอะไหล่มันหายากไหมก็พอสมควรท่านผู้ชมอะไหล่ค่อนข้างจะหายากพอสมควรนะครับ เจ้า rgv เนี่ยจะไม่สามารถใส่ลูก VR หรือลูกแกมมาได้โดยตรงเลยนะโดยตรงมันไม่สามารถใส่ได้แต่ถ้าทางซิกแซกมันใส่ได้ก็คือการแปลงเจ้า rgv นะครับจะมีสลักก้านอยู่ที่14 มิลนะครับสลักถือว่าเล็กมากๆเลย14 มิลไม่รู้เท่า KR หรือเปล่านะสลัก14 มิลนะครับเจ้า rgv เนี่ยวิธีถอดเบาะกันอะวิธีถอดเบาะจะไม่เหมือนชาวบ้านไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาเลย ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะคือปกติอะรถพวก VR หรือรถรุ่นอื่นอะมันจะมีเบ้ากุญแจมันจะมีเบ้ากุญแจอยู่ตรงนี้แล้วก็ไขกุญแจลงไปเพื่อเปิดเบาะใช่ไหมเป็น N ก็จะอยู่ข้างหลัง KR นี่ไม่แน่ใจแต่ถ้าเป็นพวกRXZ จะอยู่ข้างล่างตรงนี้โดยไม่ต้องมีกุญแจไม่รู้ว่ามันทำร่องกุญแจไว้เพื่ออะไร RXZ ทั้งๆที่ดันข้างล่างแล้วก็เปิดเบาะได้เลย เจ้านี่นะครับถ้าเราจะถอดเบาะเราต้องถอดชุดสีข้างสองข้างออก พอถอดชุดสีข้างสองข้างเนี่ยเราก็เจอน็อตแบบนี้จะอยู่ตรงโครงพอดีเห็นป่ะ อันนี้ผมเอาออกเดี๋ยวผมจะเอาเบาะไปปาดนะครับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย ซึ่ง rgv เนี่ยมันไม่ได้มีที่เก็บของเหมือนชาวบ้านเขานะมันไม่มีที่เก็บของแบบข้างหลังตรงนี้ตรงกลางตรงนี้ไม่นะครับที่เก็บของพวกเก็บเครื่องไม้เครื่องมือของ rgv เนี่ยจะอยู่รวมกับกองอากาศใช่มันอยู่รวมกองอากาศแล้วกองอากาศ ช่องมันจะแบบประมาณเนี้ย ช่องมันประมาณเนี้ยใส่พวกไขควงประแจ ได้ไม่เกิน7ชิ้นอ่ะมันถือว่าเล็กมากๆเลยนะแล้วก็ rgv นะครับมีขนาดปอดที่ยาวมากๆยาวมากๆเลยนะท่านผู้ชมปกติเนี่ย รถคันอื่นอ่ะอย่างเช่น VR ใช่ป่ะปอดมันก็จะใหญ่มันจะใหญ่ประมาณนี้ใหญ่ประมาณนี้ส่วนของ rgv อ่ะมันเป็นนี่ท่านผู้ชม นี่ มันเป็นสายอากาศนะครับมันเป็นสายเหมือนสายท่อน้ำมันเงี้ยตั้งแต่ตรงเนี้ยอันเนี้ยของผมอุดมาเดี๋ยวของผมมาทำให้สั้นเห็นไหม แต่ตามจริงแล้วอ่ะมันจะขึ้นมานี่จะขึ้นมานี่ปุ๊บแล้วพาดผ่านโครงไปนะครับพาดผ่านโครงไปยังด้านหลังอ้อมมาอ้อมโครงมาอีกทีแล้วลงนี่ รวมๆก็อยู่ประมาณ3เมตร 3-4 เมตรได้เลยนะความยาวของปอดมานะครับ 3-4 เมตรแต่ก็รูแค่นี้นะแต่ก็รูแค่นี้แต่ถือว่ายาวมากๆผมไม่เคยเห็นรถที่อะไรที่แบบ มีปอด ID ยาวขนาดนี้มาก่อนเลย มันยาวมากท่านผู้ชมตั้งแต่ตรงเนี้ยถึงท้ายรถและท้ายรถอ่ะวนมาตรงนี้อีกทีหนึ่งคิดดูต้องยาวขนาดไหนนะครับ rgv เนี่ยก็ยังเป็นลีด4นะครับเป็นลีด4ซึ่งถ้าเป็น150รุ่นอื่นเนี่ยแม่งเป็นลีด6ไปหมดแล้วนี่ยังเป็นลีด4อยู่เลยนะครับ ผมก็มีแผนการจะแปลงลีด K นะจะแปลงลีด K แต่ทีเนี้ยต้องหาเสื้ออีกตัวให้ได้ก่อนเพราะว่า เราจะได้ส่งเสื้ออีกตัวไปทำเลยแล้วผมสืบราคามานะราคามันอยู่แค่ประมาณ 1,500 ประมาณนะประมาณแล้วแต่เจ้าสืบมามันอยู่ประมาณ 1,500 ซึ่งทำลีด KR อยู่ 1,500 เองท่านผู้ชมคือแค่แบบพอกขึ้นมาแล้วทำให้มันเป็นทรง KR นะ 1,500 แม่งถือว่าถูกมากๆเลยนะเว้ยถ้าเทียบกับ พวกแข้งลีดวาวเนี่ยเอาไปทำเนี่ยเริ่มต้น 2,500 เชียวนะผมไม่เข้าใจว่าทำไมแข้งลีดมันถึงแพงกว่าเสื้อลีด นะครับก็ไม่เข้าใจแต่ว่า ถือว่าโชคดีที่เล่น rgv เพราะว่ามันทำถูก ทำค่อนข้างจะถูกมากๆนะครับ บางคนก็จะนิยมใส่ปอด N เอ้ยบางคนก็จะนิยมใส่ lead N ใช่ป่ะแต่ผมไม่ใส่ lead N นะ ใส่ lead K แม่งเลยเพราะอะไร เพราะเวลาเราใส่ lead K ใช่ป่ะมันแปลงเป็น lead K ปุ๊บเนี่ย สิ่งที่มันตามมาก็คือแป้น lead เนี่ยเราจะสามารถใส่คาบูแต่งได้ใส่คาบูปากใหญ่ๆได้ยันปาก40เพราะว่าแป้นมันไงแป้นมันมีให้เลือกเยอะนะครับหลายขนาดหลายรูปทรงมากๆเลยของ KR ไม่ว่าจะเป็นยาง เป็น มีเนียมนะครับเป็นมีเนียมก็มีแล้วก็มีแบบใส่รูออโต้ลูปกับไม่ใส่แล้วก็ยกเท่านู้นเท่านี้เยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็ของแต่งมันค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ที่แบบ top เลยก็จะเป็น lead V-Force ของ KR เนี่ย มันเทียมแหละเทียมเห็นดูใน Lazada มันแค่300กว่าบาท300 400เองนะผู้ชมคือแบบ แม่งถูกกว่าแดดกว่า L อีกอะเข้าใจว่ามันเทียมเว้ยแต่ถ้าเราเทียบราคาคือแบบเราไม่ซีเรียสใช่ป่ะเราคิดว่าแม่งถูกมากๆเลยนะ300เนี่ยผมก็ว่าเราจะลง KR ดีกว่าครับลงไป lead KR แล้วก็แบบน็อตมันก็จะเยอะหน่อยน็อตเขา6ตัวชาวบ้านเขา4อันนี้6มีท่านผู้ชมท่านใดมีเสื้อ rgv ไหม ไซส์อะไรก็ได้ไซส์ใหญ่ก็ได้ไซส์เล็กก็ได้เอาที่มันไม่แพงอ่ะใครมีติดต่อมาทางเฟซผมหน่อยแล้วกันเดี๋ยวสนใจผมทักไป ผมจะทิ้ง ลิงก์เฟซไว้ให้ตรงนี้นะครับตรงนี้ กดเข้าไปตรงสามเหลี่ยมเล็กๆนะตรงนั้นแล้วก็จะเจอ ลิงก์ต่างๆของผมนะครับก็เข้าไปติดต่อเข้ามากันได้ติดต่องานก็รับช่วงนี้งานก็รับเหมือนกันนะครับ ยังรับงานอยู่นะนอกสถานที่ช่วงนี้ก็ไปนะถ้าไม่ไกลมากก็ไปนะครับ โอเคท่านผู้ชมใครมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันไว้แล้วกันนะครับคลิปนี้มีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนสวัสดีครับ
Okay. Yeah.